ฮะ
ปล่อยข้านะ
ลูกของข้าลูกของข้าปล่อยลูกข้านะ ปล่อยลูกของข้าเถอะปล่อยลูกข้าเถอะนะ
วันหลังนี้ออกจากบ้านอีกจะไม่มาที่นี่แล้วท่านหาข้าเจอตลอดเลย ป้าหยางพวกเขาทำอะไรกัน
น่าจะเป็นพิธีบวงสรวงพอภัยแล้งมาเยือนทีไรคนในหมู่บ้านก็จะจัดพิธีบวงสรวงขึ้นแต่ว่าที่ใช้เด็กชายหญิงเป็นเครื่องเซ่นไหว้ข้าก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่แหละ
ที่ว่าใช้เด็กชายหญิงเป็นเครื่องเซ่นไหว้หมายความว่ายังไงเหรอ
ก็แปลว่าใช้เด็กชายหญิงเป็นอาหารให้เจ้าสมุทรตงไห่กิน ถ้าเขาพอใจ ฝนก็จะตกลงมาจากฟ้าแล้ว
มีอย่างที่ไหนกัน หรือว่าเสี่ยวหลงหนีนางหลอกข้าบอกว่าหลังงานจบจะโปรยฝนที่แท้ก็แค่ข้ออ้าง
ไปแล้ว
โอ้ลูกของข้าลูกของข้า
เฮ้ยทำไมเจ้า เฮ้ย นี่มันคุณชายนาจาลูกแม่ทัพหลีนี่นะ
ใช่นาจาเนี่ย
ใช่แล้วข้าเอง
โอ้คุณชายน้อย
ใครใช้พวกเจ้าเด็กสองคนมาเป็นเครื่องเซ่นตามใจชอบ
พวกเราเองก็จนปัญญา ถ้าขืนท้องฟ้ายังไม่โปรยฝนลงมาอีก ทุกคนคอแห้งตายหมดนะ
นั่นสิ
โอ้ นี่คุณชายน้อย กลับบ้านกันเถอะเรื่องนี้เรายุ่งไม่ได้นะ
ป้าหยาง จะให้ข้ายืนมองพวกเขาตายไปต่อหน้าต่อตาเหรอ
คุณชายนาจาพอฟ้าสางก็คือวันเกิดเจ้าสมุทรตงไห่หากเลยเลิกยามไปแล้ว ท่านแบกรับไม่ไหวหรอกคุณชาย
คุณชายนาจา คุณชายนาจาโปรดเมตตา
พวกเจ้าวางใจ ข้าจะไปหาเจ้าสมุทรตงไห่ ต่อให้ต้องป่วนวังบาดาลก็จะบีบให้เขาออกมาโปรยฝนให้พวกเจ้า